โอ้ยเหี้ยแสดงอะ แรงเกินอ่ะ อืมอร่อย โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณมากเลยที่ ที่เป็น close up ขอบคุณหล่อมากจริงๆ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องซีรีส์แบบนี้ วันนี้ที่เราคอยนะครับทุกคนแล้วก็เอิ่มขอเกริ่นไว้ก่อนว่าเราแทรกคิวกันสักนิดนึงเพราะว่าตอนแรกวันเสาร์แบบนี้เราจะต้องลงเป็น tmap ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราจะต้องมาดูน้อง B.O.M กันก่อนซึ่งเป็น Dance Performance Video ซึ่งมารู้อีกทีนึงว่ามีสองเวอร์เลยซึ่งหลายซึ่งเลยวันนี้นะครับทุกคนก็คือไม่ได้ดู teaser เลยไม่ได้ดูอะไรทางนั้นเลยรู้แค่ว่าเขาจะปล่อยแล้วปล่อยวันไหนแค่นั้นแล้วก็มาดูกันวันนี้มาดูพร้อมกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็มารู้วันนี้แหละว่ามีสองเวอร์เลยมีที่เป็นแบบ Dance Performance Video กับเป็น White เป็นเวอร์ชัน White เป็นแบบน่าจะ background ขาวอะไรแบบนั้นจากที่เห็นหน้าปกนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยววันนี้รีบไปดูกันกับน้อง B.O.M Kaboom Ver ซึ่งเป็น Dance Performance Video ขอดูตัวที่เป็นแบบสีสันก่อนแล้วค่อยดูตัวไว้อีกทีหนึ่งนะครับทุกคนประมาณนั้นไม่รู้ว่าจะดูกี่รอบขอดูเต็มๆก่อนละกันหรือว่าเราจะกอกันฉ่ำเลยทีเดียวขอแยกเป็นสองรอบละกันอันนี้ทะเลาะกับตัวเองไม่ได้อะไรนะครับทุกคนขอดูแยกเป็นสองรอบเหมือนเดิมรอบแรกคือไม่ต้องกอรอบที่สองก็คือขอกอฉ่ำขออะไรกันฉ่ำนะครับทุกคนประมาณนั้นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้รีบไปดูกันเลยกับ B.O.M Kaboom Ver Dance Performance Video ไปเลยจ้ะ Kaboom อุ้ย jeong woo ผมนี้อ่ะ
너를 볼 때면 난 계속
แล้ว jeong woo ผมนี้อ่ะเธอ
미소가 막 번지게 돼. 부디 날 숨 좀 쉬게 해줘.
แรงเกินปะ โอ้ ผมเนี้ย
눈앞이 전부 깜깜해. 불을 밝혀줘
โอ้ย
나에게만 give me give you love.
แล้วตอนนี้นะโครงหน้าโดยองนั้นน่ะ
속에 너로 가득 차 just like
ใส่จมูกสวยมากอะ อ้าย มาเปลี่ยนตอนนี้ โอ้ มันมีซาวไอ้นี่มาเว้ย โอ้ยแรงเกินมูแรงเกินปะ หล่อมากจัง จะพูดว่าหล่อมาก มันรวมกันไปหมด โอ้ยเหี้ยแสดงอะ แรงเกินอ่ะ อืมอร่อย อุ้ยตอนนี้อันนี้น่ารักมาก อุ้ยตบ ใครเป็นสไตลิสต์วะ แกเลิศเกินเขา มีความ transition เบาๆ โอ้ยเราจะยังกับเสื้อตัวนี้น่ะ ใครเป็นสไตลิสต์อ่ะ โอ้ย ว้าว โอ้ย jeong woo เขาใส่เสริมอะไรปะ อันเนี้ย เสื้อตัวแดงอ่ะ โอ้ยผมเนี้ยโมแบบอร่อย อ๋อ โอ้ย น่ารักมาก อ๋อ ลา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  เฮ้ย เอ้ยเออเออเออเป็นแบบว่าก็กึ่ง เอ็ม วี แล้วอะ อันเนี้ย แล้วคือนาง Yg เขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะ โอ้ยน่ารักมาก น่ารักน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอ้ ยสายตาเขาอะ โอ้ยโอ้โดยองหล่อมากเลยอ่ะ โอ้ เอ้ยเนี่ยมันมีแบบมีระเบิดน้อยๆด้วยเมื่อกี้ โอ้ยน่ารัก เฮ้ยน่ารักมากเลย โอ้ยจุนผมสีนี้น่ารักมากเลยอ่ะ นี่จุนแบบเอาหน้ามาลงมาแบบนี้อ่ะ โอ้ my god อ๋อ เฮ้ยตอนนี้แบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะแต่งตัวแบบเนี้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ ทำไมน่ารักจังอ่ะ ดูใจยกดิ น่ารักอ่ะเธอนี่น่ารักมากเลยเฮ้ยตอนจบน่ารักมากเฮ้ยตอนจบน่ารักมาก คือมันมีความขี้เล่นไง นี่ไงมันมีแบบมันมีไว้ไอ้นี่อีกอันนึงเธอ ทำไมน่ารักขนาดนี้ น่ารักมาก ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรยังไงเท่าไหร่ยังไงดีนะครับทุกคนแต่ว่าคือน่ารักมาก มีความแบบน่ารักมากเลยคือสไตลิสต์ดีมาก นี่รู้สึกว่าลุคแต่ละคนอ่ะน่ารัก มันมีความแบบถึงมันจะเป็นหลายสีใช่ป่ะแต่ว่าคือแต่ละคนอ่ะลุคแต่ละคนอ่ะดีเจียมแบบรสเจียมรสดีอ่ะแบบแบบรสดีรสเจียมอ่ะเออทุกคนดีอ่ะขอดูอีกรอบเลย คือมีความน่ารักมากอ่ะไม่รู้ว่าจะพูดอวยอะไรขนาดไหนดี แล้วก็เออเป็นอันนี้คือเหมือนจะเป็นกึ่ง เอ็ม วี ละเพราะว่าไม่ได้เป็น dance อย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้มีซีน dance อย่างเดียวยังแบบเริ่มมาตอนแรกคือมีจับกล้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบที่เป็น dance battle อีกเออซึ่งไม่เคยเห็นว่าแบบเขาทำขนาดนี้อันนี้คือแบบจริงจังเรียกว่าเป็น เอ็ม วี เลยก็ได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ถึงสเกลเป็น เอ็ม วี ขนาดนั้นเออก็มีความงงเขาก็คงอยากทำของเขาแล้วก็ปล่อยมาพร้อมกับไวเวอร์เลยซึ่งงงไปหมดว่าปล่อยมาพร้อมกันเลยอะไรขนาดนั้นเหมือนอัดอั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปดูอีกรอบแล้ว jeong woo ผมเนี้ยขอร้องเหอะไหว้เลยนะตัดอีกเถอะตัดมาไทยเถอะขอร้อง jeong woo ผมนี้เนี่ยนะ ขอเลย ขอร้องเลยเป็น special ไง ดูที่ jeong woo หล่อปะแก โอ้ยโตโตผมเนี่ยก็น่ารักแต่จุนเอาหน้ามาลงอ่ะน่ารักมาก
계속
แล้วดูซาฮีนี่
미소가 막 번지게 돼
ดูดิเห็นรอยยิ้มตอนที่กอไปเมื่อกี้ปะ
계속 미소가 막 번지게 돼 부디 날 숨 좀 쉬게 해줘 Please don't make me a
โอ้ย เฮ้ยฉันมีคำถามมีคำถามหนึ่งคือ jeong woo เขาใส่เสริมไหล่ปะกับเสื้อแดงอะ
Please don't make me a fool 날 떨리게 해
โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณมากเลยที่ ที่เป็น close up ขอบคุณหล่อมากจริงๆขอบคุณเลย อ๋อ หล่อมาก แล้วเสียง jeong woo อ่ะ โอ้ยอยากย้อนดูซีนเมื่อกี้อีกคือหล่อมากเดี๋ยวก่อนนะเอา เอาใจเราไปเลยดีเนี่ย เอาใจเราไปเลย เอาไปเลยได้เลยอ่ะ น้อง น้องโดยองครับผม หน้าโดยองเข้าที่สุดๆ เข้ามาที่ใจฉันด้วย โอ้ยเนี่ยเอาจริงป้าตั้งแต่ฟังฉันชอบเสียงโตะตอน มันเลิศ โอ้ย น่ารักอ่ะเธอ นี่มันมีเสียงแบบเสียงระเบิดด้วยเว้ย โอ้ยหมูหล่อมากเลยอ่ะ โอ้ยเนี่ย ผมอันเนี้ยดีดีอ่ะครับผม หน้าพุ่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม น่ารักอ่ะ หล่อ เออมันมีเสริมไหล่แหละตัวตัวแดงอ่ะ หล่อมากเลยอ่ะ โอ้ย เออ หล่ออ่ะ แล้วนี่หล่อมาก ขอบคุณที่เป็นโคสอัพ โอ้ย อันนี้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  แล้วผมชมพูน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยตบผมเนี่ยน่ารักอ่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะ เนี่ยซีนที่ซอกตอนนี้ดีดีอ่ะ แล้วมันเปลี่ยนสีไปด้วยไง เออเท่ป่ะ เนี่ยสาเหตุตอนนี้เท่เฉย เจยอกเพิ่งมาเองอ่ะ ไม่ค่อยเห็นเจยอกเลย อืม เอาอีกแล้วอ่ะ jeong woo อ่ะ อ๋อ หล่อเท่เหล่ท่อสุดๆไปเลยครับผม โอ้ย โอ้ยผมจุนอันนั้นอ่ะเนี่ยผมจุนลูกเสียน่ารักอ่ะ อืมอันชอบหมูอันนี้ อันที่มี เฮดแบนด์ เนี่ย แล้วมีความแบบ battle อะ โคตรเท่เลยอ่ะหน้ น่ารักอ่ะ อาปากอาปาก น่ารักโคตรบิวอ่ะ นี่อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะ อันนี้น่ารักมาก แล้วมันโคตรใสเลยอ่ะ นี่
I wanna know what you do. 아무리 애를 써도 알 수 없네.
โอ้ยแกแล้วฉันแพ้สายตาเขาเข้าใจปะ
I wanna know
ตอนที่เขาแล้วแพ้เขาเอียงหัวอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนี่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 
애를 써도 알 수 없
แค่กระพริบตาเท่านั้น
아무리 애를 써도 알 수 없네. 아무리 애를 써도 알 수 없네.
ทำไมน่ารักจังอ่ะ
I wanna know what you do. 아무리 애를 써도 알 수 없네.
น่ารักอ่ะ
복잡 한 내 맘들도 솔직한 맘으로
โอ้ยโดยองหล่อมากเลยอ่ะกับโครงหน้านี้เนี่ย ทำมันเลิศเลยอ่ะเข้าใจละแบบลงตัวครบจบ
솔직한 맘으로 널 향해 나를 터뜨린다. My heart 향해 날 맘들도 솔직한 맘으로 널 향
แล้วสายตาโดยองอ่ะ เนี่ยแล้วมันน่ารักอ่ะมันมีแบบมันมันบอมตอนสุดท้ายอ่ะ
Just love me like that.
อืม หมูแรงมากเลยอ่ะ อืม อันนี้โยชิน่ารักมากเลยอะกับผมอันเนี้ย
Just love me like that.
น่ารักอ่ะ เธออันนี้โคตรน่ารักโคตรป่วนเลยอ่ะ โคตรป่วนเลยอ่ะเธอแต่ว่าโอ้โหผม jeong woo ขอบคุณนะ <laughs> พี่ซอก เธอน่ารักมากฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรยังไงดีอะแต่ว่าคือน่ารักจริงๆอ่ะขอไปดูไว้ต่อเลยแล้วกัน ขอดูไว้ต่อเลย ยังเป็นลุคเดิมๆปะ ผมยังเดิมอยู่เว้ย
너를 볼 때면 난 계속
โอ้ยอันนี้ก็น่ารักโอ้เสื้อน่ารักด้วยอ่ะ
부디 날 숨 좀 쉬게 해줘. Please don't make me a fool. 날 떨리게 해. 눈 앞이 전부 깜깜해.
อ๋อ
불을 밝혀줘 just
เขินน่าเขินเลยไม่รู้
give me give you love.
โอ้ยโน้ย
생각 속에 너로 가득 차 just like
ตอนนี้เท่มากเลยอ่ะ
Can you hear my heart?
โอ้ยตอนแล้วหล่อมากเลยอ่ะเนี่ยมันมีเสียงแบบเสียงระเบิดด้วยเว้ยมันน่ารักตรงนี้แหละโอ้ย jeong woo หล่อมากเลยอ่ะท่าเต้นก็น่ารักอ่ะฉันชอบท่าแนวนี้มันมีความสนุกซ่อนอยู่ด้วยไงอ๋อเอาแต่ว่าอันนี้พี่เสือผมดำแล้วแต่ต่อผมประมาณนี้ก็หล่อนะพี่ซอกเขาเท่อยู่แล้วอะเธอฉันมองแต่ jeong woo อะผมเนี่ยคือมันอร่อยอะอืมโอ้ยมองแบบ
My heart is like
น่ารักอ่ะฉันจะพูดคำไหนละโอ้ยเออท่านี้เท่มากเลยอ่ะเฮ้ยขายปะขายปะเนี่ยขายปะโอ้ยซาฮีก็เป็นซาฮีอยู่ดีอ่ะโอ้น่ารักอ่ะโอ้ยโอ้เจ๋งน่ารักอ่ะเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเออน่ารักอ่ะท่อนเมื่อกี้น่ารักมากเลยอ่ะด้วยความที่มันเล่นกับ beat อ่ะมันเล่นกับ sound effect อะไรเงี้ย น่ารัก น่ารักอ่ะ เอาจริงป้าเนี้ย ดูแล้วนึกถึง Going Crazy แล้วมันก็ยังเป็นจบแบบซาฮินี่อยู่ดีอะ เฮ้ยน่ารักมากเลย น่ารักอะน่ารักมากน่ารักมากอุ้ยน่ารักมาก น่ารักมากซาฮิแบบน่ารักมากเลยอะ เธอเมื่อกี้ซาฮิแบบน่ารักมากอะน่ารักน่ารักจริงๆอะน่ารัก มาก มากมากแบบมาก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 แมกแมกไปเลยอะเธอน่ารักอะทำไมน่ารักขนาดนี้อะ อืมคือดูแล้วอันเนี้ยก็เป็นอีกเวอร์หนึ่งเป็นอีกแนวหนึ่งอันเนี้ยจะเห็นจะไม่ได้เป็นแบบว่า close up หน้าชัดเท่ากับเวอร์หนึ่งใช่ไหมพอเวอร์ไว้มันก็จะเป็นเห็นท่าเต้นจริงๆอ่ะคือเป็นท่าเต้นอย่างเดียวแต่ว่าอย่างตอนของอีกเวอร์หนึ่งอ่ะเขาดูมีความเป็น เอ็ม วี จะมีซีนมี close up มากกว่านี้แล้วคือลุคนู้นอ่ะหล่อมากชอบเวอร์ dance ปกติมากแต่พอเป็นเวอร์ไว้อ่ะมันก็มีความน่ารักอาจจะเห็นท่าชัดขึ้นอาจจะเห็นลายเต้นมากขึ้นอ่ะเห็นองค์ประกอบมากขึ้นแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ชอบสีที่เขาแต่งด้วยความที่มันน่าจะขาวสตูมันขาวด้วยมันทำให้หน้าน้องขาวมากแล้วเหมือนเขาแต่งสียังไงก็ไม่รู้เหมือนแค่เน้นสีเสื้อให้สีเสื้อมันออกมาสวยปากน้องบางทีมันส้มไปหน้าซีดไปอะไรแบบนั้นพอดูภาพรวมแล้วนะครับทุกคนกับ e White Dance Performance เนี่ยรู้สึกชอบอนนท์มากกว่าดูแบบพอ Dance Battle ก็คือแบบมีคนอื่นด้วยมีแบบอย่างอื่นด้วยที่ไม่ได้มีแค่น้องอย่างเดียวอย่างอันนี้ก็คือพอเป็น World Wide เนี่ยพอเป็น Dance Battle ช่วงที่เป็นแบบโซโล่นี่นั่นก็เป็นน้องเออเนี่ยก็คือน่ารักดีแต่ว่าภาพรวมก็คือ mood หรืออะไรสักอย่างทำให้ฟุกนึกถึง Going Crazy อาจจะด้วยเพลงที่มันดูน่ารักท่าเต้นอะไรเงี้ยเออ mood ของท่าเต้นแล้วก็ความน่ารักอะไรแบบเนี้ยนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวขอดูอีกรอบนึงเก็บตกกรุบกริบต่างๆนะครับทุกคนก็อีกสักรอบนึงเบาๆขำๆเป็น White Dance ต่างๆ
My heart is going crazy.
โอ้ยโอ้ยเพิ่งเห็นตอนอูนางเล่นนางเล่นนางกับซาฮิ
Heart is going crazy. Crazy.
มีซาฮิมีจุน
My heart is
อ๋อจุนจุนหันสองข้างก่อน
My heart is
น่ารักอ่ะ
One, two, three, let's go. 너를 볼 때면 난 계속 입가에 미소가 막 번지게 돼.
เฮ้ยมันรวมท่าหลายเพลงมากเลยอะใช่ปะ
너를 볼 때면 난
เออท่าเนี้ยมันของ My Treasure ปะ
입가에 미소가 막 번지게 부디 날 숨 좀 쉬게
เออมันเลยอาจจะแบบว่าด้วยมูดท่าด้วยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรานึกถึงต่างๆ
부디 날 숨 좀 쉬게 해줘. Please don't make me
แล้วเสียง jeong woo อ่ะเข้าใจปะ
눈앞이
เออถ้าดีๆครับผม
날 떨리게 해. 눈앞이 전부
น่ารักอ่ะ
불을 밝혀줘 just like that. 나에게만 give me give you love.
อืมโรยองสายตากับรอยยิ้มเขาอ่ะ
종일 나의 생각 속에 너로 가득 차 just like this. Hey, can you hear my heartbeat?
โอ้ยขอตกอีกรอบนึงคือดีจริงๆเข้าใจล่ะ
Can you hear my heartbeat? My heart is like boom, ba-da-bee, bam, bam, throwing my heart at you. Watch out, boom, boom, boom. You're my love. I know I just feel me now.
ฉันชอบท่านี้มากเลยอ่ะ
Just feel me now. I want you,
งานมันน่ารักเข้าใจได้ท่ามันก็น่ารัก
My heart is like boom, ba-da-bee, bam, bam, throwing my heart at you. Watch out, boom, boom, boom. You're my love.
มาแล้ว
Just feel me now. I want you, baby.
เออแล้วลุคเนี้ยมันคือแบบหล่ออ่ะเสื้อเนี้ยเข้าใจปะล่ะเอ้ยแล้ว jeong woo แบบใส่กางเกงแบบตัวใหญ่ตัวโคร่งอ่ะโอ้ไอ้ฉันให้ jeong woo เลยฉันชอบผมทรงนี้ด้วยตาเขาเป็นประกายมาก
바라봐줘 내 눈만 빛이 나는 네가 내 맘에 자꾸 불을 붙여 헤매 나 몸이 너에게 반응하네. Gotta gotta spark the fire really.
เออนี่คือบูมอ่ะนี่คือบูมอ่ะน่ารักมากพี่สองเขามีความปากวงวิบอ่ะน่ารักมาก
불을 밝혀줘 just like that. 나에게만 give me give it love.
อืมรอยยิ้มของเขาแกขนาดอยู่หน้าไกลฉันยังแบบอยากซูมดูหน้าหน้าหน้าใจยกตอนที่แบบเขายิ้มเหมือนเขากัดปากข้างหนึ่งแล้วมันยิ้มมุมปากข้างเดียวอ่ะมันดีที่สุดแล้วเว้ยแต่มันดีได้มากกว่านี้อีกอืมเออมันเลยเป็นโทนฟ้าหมดเลยเขาให้ใส่กางเกงยีนด้วยไงแกทำไมต้องอูแรงขนาดนี้อ่ะแก jeong woo หล่อมากเลยนะเอาจริงอ่ะดูสูงมากด้วยอ่ะ
Watch out, kaboom, boom, boom. You're my love.
โอ้ยเขามีท่าแบบอันนี้นะน้อย
My heart is like boom,
ดูมุดูมุ
bam, throwing my heart at you. Watch out, kaboom, boom, boom. You're my love. I do, I just feel
ท่าเนี้ยน่ารักมากเลย
you, baby. Ooh, I'm running to you.
เออพอแบบว่าเท้าน่ารัก
Boom, boom, boom. You're my love. I do, I just feel me now. I want you, baby. Ooh, I'm running to you, baby. Want you to love me tonight.
อ๋อดีอ่ะแล้วก็ทำเท่ดีน่ารักดี อันเนี้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะแล้วดูซาฮีเดี๋ยวดูซาฮี ซาฮีโคตรเป็นซาฮีอ่ะ โคตรน่ารักเลยของซาฮีน่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อกับของชุนน่ะน่ารักมันแบบ เขาก็เล่นกับ beat มันนะ นี่กับชอบท่านี้มากเลยอ่ะระเบิดบูมเนี่ย ชอบชอบสายตาโดยองมากเลยอ่ะ น่ารัก มันดูเป็นรูปเล่นเป็นกิมมิกไง น่ารักอ่ะ มันมี sound effect เว้ยมันเลยน่ารักด้วยอ่ะ ตอนนี้หล่อมากแต่ละคนแพรวพาวเวอร์ ไอพวกหนุ่ม high school เป็นแก๊งแบบไอ้หนุ่ม high school อ่ะ น่ารักเออแล้วมันก็เป็นอีกอีก mood นึงไง เพราะว่าในเวอร์แบบ performance ปกติอะแบบทุกคนมารุมซาฮีเฮ้ยตอนนี้น่ารักตอนนี้น่ารัก โคตรน่ารักเลย น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยซาฮีน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ แต่เวอร์ไวอ่ะไม่ชอบอย่างเดียวเลยคือแบบการแบบไปเกลี่ยสีอ่ะฟูเขาน่าจะเกลี่ยสีแหละเพราะว่าหน้าน้องจริงอ่ะน่าจะไม่ใช่สีนี้เพราะว่าปากอะไรเงี้ย makeup อ่ะมันออกโทนส้มหมดเลยเว้ยเหมือนเขาแบบพยายาม keep สีฟ้าให้โทนมันสวยแต่หน้าน้องมันไม่ได้ไงเข้าใจป้าหน้าน้องมันไม่โอเคอ่ะนี่ไม่ชอบเลยอ่ะแต่ถามว่าน้องก็ยังรอดไหมก็ก็ยังรอดแต่ถามว่าภาพรวมถ้าไปตั้งใจดูดีๆอ่ะสีแบบฆ่าน้องทำไม อันนี้คือทำทำไมแกแรงเกินคือเอาสีอื่นก็ได้ไม่ต้องดึงฟ้าให้มันส้มขนาดนี้ไม่ต้องเป็นฟิลเตอร์ขนาดนี้ก็ได้อะมันรู้สึกว่าหน้าหน้าน้องส้มไปแล้วด้วยความที่บอกไปแล้วแหละสตูมันขาวมันทำให้หน้าน้องยิ่งดูขาวแล้วพอเหมือนยิ่งดึงสีแบบเนี้ยหน้าน้องมันเลยยิ่งไม่มีสีมีออกแค่แบบสีส้มๆอะไรเงี้ยซึ่งมันดูแบบไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบไม่ชอบเลยแต่ว่ามีความน่ารักมากๆเลยแต่ถ้า เอ็ม วี พี สุดๆในหัวใจตอนนี้ด้วยความเป็นเมนเราแต่ก็แอบน้อยใจที่แบบใจยอเขาไม่ค่อยมีท่อนมันก็เลยไม่ค่อยมีซีนต่างๆใช่ไหมแต่ก็โอเคตัดเรื่องนั้นไปเรื่องท่อนอะไรก็ช่างมันไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ซีเรียสเรื่องท่อนขนาดนั้นนะครับทุกคนก็แล้วแต่เพลงแล้วแต่อะไรเงี้ยเพราะเสียงแต่ละคนเขาก็ไม่ได้เข้ากับทุกเพลงขนาดนั้นแต่ jeong woo ที่มาอยู่ในใจของเรา แล้วคือผมทรงเนี้ยคือแกคือแรงมากแต่ฉันชอบลุคในนั้นมากกว่าเนี่ยชอบลุคใน Dance Performance ปกติอะ Dance Performance ที่ไม่ใช่ Worldwide อะชอบอันนั้นมากกว่ารู้สึกว่าแบบสไตลิสต์ทำได้ดีมันเหมือนจะมีแค่สองลุคใช่ไหมแต่ว่าสองลุคคือแบบเป็นสองลุคที่หน้าผมมันแตกต่างกันออกไปด้วยอะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีความแตกต่างบางคนอาจจะชอบอีกลุคนึงบางคนอาจจะชอบอีกลุคนึงอะไรแบบเนี้ยเออมันดูมีหลายลุคดีอย่างน้อยก็แบบมีสองลุคอะไม่ใช่แค่ลุคเดียวแต่เนี้ยก็คือเป็น plain plain เป็นแบบโชว์ dance จริงๆอย่างของ Worldwide เนี่ยก็คือเป็นการแบบโชว์ dance จริงๆก็เลยแบบไม่ได้เน้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเวอร์นู้นอะคือเลิศอร่อยแค่นี้ทุกคนแค่นี้นะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปปั่นวิวด้วยไปดูอีกเวอร์เวอร์ปกติแล้วกันนี่ชอบเวอร์ปกติมากรู้สึกว่าแบบหล่อมากเลยแต่ละคนแต่ละซีนอะไรเงี้ยแล้วคือมีความแบบ close up focus เยอะไงมันเห็นหน้าน้องชัดเห็นความหล่อชัดเจนเข้าใจไหมล่ะเออใครคิดถึงน้องๆก็เข้าไปดูด้วยนะครับทุกคนปั่นวิวได้เลยฟุกแปะลิงก์ไว้ด้านล่างไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งก็ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยว tmap ตามมาเร็วๆนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันไหนแต่ว่าก็กด subscribe กันไว้วันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
My heart is like boom, ba da bee bum bum, throwing my heart at you. Watch out, kaboom, boom, boom.